เฉลยคู่รักเซ็นใบหย่าเพราะเมียเด็กรุ่นลูกผิดคาดมากพาไปงานด้วยตลอดเต๋าทีวีพูลเฉลยแล้ว คู่รักนักร้องเซ็นใบหย่าเพราะมีเมียเด็กรุ่นลูกเรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสมาหลายวันติดสำหรับคู่รักเซ็นใบหย่าหลายเพจออกมาโพสต์ปริศนาและรวมทั้งเต๋าทีวีพูลด้วย โดยระบุว่าเป็นคู่รักยุค 90 ฝ่ายชายเป็นนักร้องดัง เมียจับได้ว่าซุกกิ๊กรุ่นลูกทำเอาบ้านแตกสุดท้ายลงเอยด้วยการหย่าพร้อมทิ้งท้ายด้วยว่านิสัยไม่เคยเปลี่ยนจริงๆ เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2566 เพจที่ผ่านมาจับโป๊ะดาราออกมาโพสต์ด้วยว่าวันหยุดไม่ได้หยุดเนี่ย ต้องเผือกเอ้ย ต้องรู้เรื่องอีกแล้ว แรงมาก UFO บอกว่ายังมีอีกคู่ที่เลิกเพิ่งเซ็นใบหย่าไปหมาดๆเมื่อกี้ ขนาดลูกโต หล่อระดับเทพสร้างขนาดนี้ UFO บอกว่าปัวตัวดีเวลาออกไปข้างนอก ไม่เลิกเจ้าชู้ เมียจับได้ก็จบทันที เสียง UFO เดียนละเหนื่อยมาก อยากอาสาดูแลลูกชายทั้ง3คนให้เอง ฮ่าฮ่าฮ่าสรุปใครวะ อีกคู่ที่เลิก ล่าสุดคำใบ้เพิ่มเติมมาอีกแล้ว เพจจับโป๊ะดารา ได้โพสต์ข้อความระบุว่า อย่าได้ไม่นานเขาก็พาเมียเด็กไปเปิดตัวแล้วค่ะ เจ็บใจมาก ล่าสุดตัวมันดาโทรศัพท์อันมาหาเดียนว่ากรี๊ดกรี๊ดเมินเขาพากันไปออกงานแล้วค่ะ งานมินิคอนเสิร์ตรวมศิลปินดาราช่องหนึ่ง ไม่แคร์ใดๆ ระดับตัวพ่อไม่พอนะ ทุกคนในงานก็งงว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ที่แรกก็นึกว่าแดนเซอร์ แต่พออีกคนลงมาจากเวทีก็ทั้งกอดทั้งหอม ทุกคนเลยถึงบางอ้อ อ๋อ เมียเด็ก แฮชแท็กดาราอึ้ง แฟนคลับอึ้ง แฮชแท็กห้ามลอกการบ้านกันนะคะ แฮชแท็กเดียนเองก็ลำบากใจ แฮชแท็กจับโป๊ะดาราและในเวลาต่อมาทางด้านเต๋าทีวีพูลก็ได้ออกมาเผยเรื่องราวดังกล่าว ในรายการเต๋าตอบแฮชแท็ก2ระบุว่าเมื่อถูกถามถึงเรื่องราวดังกล่าวเต๋าทีวีพูลตอบว่ามีดาราหลายคนมาเล่าให้ฟัง ให้ทายก่อน ทายไปหลายคู่ ไม่ตกใจเลยที่เป็นคู่นี้ เพราะผู้ชายมีพฤติกรรมอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว มีมานานแล้วเพิ่งจับได้หรอ และประเด็นคือพี่แกไปได้เมียเด็กรุ่นลูก เพิ่งพาไปงานงานหนึ่ง ดาราเห็นกันเต็มเลย เขาก็เมาส์กันทั้งงาน เรื่องนี้ไม่ได้หลุดจากนักข่าวเรื่องนี้หลุดจากดาราทั้งนั้น เมื่อถามเต๋าทีวีพูลมียศนำหน้าเป็นเจ้าแม่ไหม เต๋าตอบว่าไม่น่าจะใช่ มีหลายคู่ที่หย่า แต่คู่นี้โปรตรงที่พาเด็กคนนี้ไปงานงานหนึ่ง แล้วมีดาราอยู่เยอะ ดาราเขาก็เมา เมาเสร็จเขาก็โทรไปหานักข่าว ประเด็นคือผู้หญิงไม่ได้ผิด ผู้ชายมีตั้งเยอะแล้ว และเมียเด็กคนนี้ผู้ชายพาขับรถไปงานตลอด คนในงานเล่าให้ฟัง และคนที่ไปเขียนว่าลูก3คนไม่ใช่นะ